ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับความบันเทิงนะครับถ้าหากว่าท่านใดเข้ามาแล้วนะครับจะต้องหายเครียดนะครับนะในรายการดอกตะแบกบานแล้วรุ่ง 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มทุกคืนนะครับผมนะ ไลฟ์สดจากคลื่นทะเลหมอกบ้านไร่ดอกตะแบกตำบลดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ ดอกรักดอกตะแบกคนหัวฟูเป็นผู้ดำเนินรายการครับผม ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับนะฮะความบันเทิงนะครับหากว่าท่านใดเข้ามาแล้วนะครับนะท่านจะหายเครียด ในเวลา2 ชั่วโมงนะครับนะท่านจะได้พบกับเสียงหัวเราะนะพร้อมกับเสียงเพลงอันเพราะๆนะครับนะกระเซ้าเย้าแย่จาก FC ทั่วประเทศ สมาชิกเข้ามาแล้วนะครับส่งเพลงได้เลยนะครับนะแต่ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับนะถ้าหากว่าจัดช้าไปสักนิดหนึ่งก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะเพราะว่านะดีเจดอกรักดอกตะแบกเป็นคนพูดสนุกเฮฮานะครับผมนะต้องใจเย็นๆสักนิดหนึ่งนะทุกเพลงที่ส่งเข้ามานะจัดตามคิวนะจ๊ะนะจ๊ะ อย่าลืมนะครับนะรายการดอกตะแบกบานแล้วรุ่งนะครับนะไลฟ์สดจากคลื่นทะเลหมอกบ้านไร่ดอกตะแบกตำบลดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์3 ทุ่มถึง5 ทุ่มทุกคืนดีเจดอกรักดอกตะแบกคนหัวฟู เป็นผู้ดำเนินรายการ อย่าลืมนะครับนะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ